ในยุคที่เศรษฐกิจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การพึ่งพาตนเองและการรวมกลุ่มของชุมชน คือหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืน และที่ตำบลนาหนัง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ก็มีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนหนึ่งที่น่าจับตามองกับอาชีพที่อาจดูธรรมดา แต่กลับสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับคนในพื้นที่อย่างน่าชื่นชม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงแพะตำบลนาหนัง ก่อตั้งขึ้นจากแนวคิดของคนในชุมชน ที่ต้องการทางเลือกในการสร้างรายได้ นอกจากการทำเกษตรกรรมแบบดั้งเดิม ด้วยพื้นที่ที่มีหญ้าและอาหารสัตว์อย่างเพียงพอ การเลี้ยงแพะจึงกลายเป็นทางเลือกใหม่ที่ลงตัวทั้งด้านต้นทุนที่ไม่สูงมาก และผลตอบแทนที่คุ้มค่า ภายใต้การสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐ เช่น สำนักงานเกษตรอำเภอ และกรมปศุสัตว์ อีกทั้งชาวบ้านได้รับการอบรมทั้งด้านการเลี้ยงดู การรักษาโรค และการจัดการฟาร์มอย่างมีระบบ รวมถึงการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชน เพื่อบริหารจัดการและสร้างอำนาจต่อรองในตลาด กลุ่มวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้ไม่ได้หยุดแค่การเลี้ยงแพะเพียงอย่างเดียว แต่ยังต่อยอดไปจนถึงการนำมูลแพะไปทำปุ๋ยอินทรีย์ ทุกส่วนของแพะสามารถที่จะสร้างรายได้ และที่สำคัญยังเป็นการแบ่งปันความรู้ ส่งต่อเทคนิคให้กับสมาชิกใหม่ในชุมชน วันนี้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนคนเลี้ยงแพะตำบลนาหนัง ไม่เพียงเป็นต้นแบบของการรวมกลุ่มเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น แต่ยังเป็นตัวอย่างของการพึ่งพาตนเองด้วยภูมิปัญญา และการปรับตัวอย่างชาญฉลาด กลุ่มเล็กๆ แห่งนี้กำลังจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับวิถีชีวิตของคนในตำบลนาหนัง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ที่จะทำให้ประชาชนมีอาชีพที่มั่นคง และมีรายได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย